ทำลายน้ำเคลื่อนที่ด้วย CapCut ตัดคลิปง่ายๆ ทำลายน้ำเคลื่อนที่ด้วย CapCut ตัดคลิปง่ายๆ คลิปนี้ครูไนซ์ก็จะมาสอนวิธีการใส่ลายน้ำในคลิปวิดีโอค่ะ ซึ่งทำได้ง่ายมากๆ สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีแอป CapCut แล้วก็มีข้อความที่จะนำมาทำเป็นลายน้ำนั่นเองค่ะ
เมื่อเลือกวิดีโอแล้วนะคะ ก็จะมาอยู่ที่หน้านี้ค่ะ ขั้นแรกนะคะไนซ์จะปิดเสียงคลิปก่อนค่ะ จิ้มตรงนี้ ถ้าใครต้องการเปิดเสียงคลิปไว้ก็ไม่ต้องกดปิดค่ะ ในแอปนี้นะคะ เส้นสีขาวคือเส้นหลักในการใช้งานค่ะ เราจะเริ่มใส่ลายน้ำข้อความตั้งแต่เริ่มต้นคลิปนะคะ ก็จะอยู่ที่ด้านหน้าแบบนี้ ทีนี้ค่ะ มาเลือกคำว่าข้อความ เพิ่มข้อความ พิมพ์ข้อความที่ต้องการลงไปค่ะไนซ์จะใส่เป็นชื่อช่องนะคะไนซ์จะใส่เป็นชื่อช่อง Nice to meet you ค่ะ ต่อมาค่ะก็มาเลือกฟอนต์นะคะ ในแอปก็มีฟอนต์ให้เลือกเยอะมากนะคะไนซ์จะเลือกเป็นฟอนต์ที่ไนซ์ดาวน์โหลดมานะคะ เป็นฟอนต์นี้ค่ะ ต่อมานะคะให้จิ้มที่คำว่าสไตล์ค่ะ เลื่อนตรงนี้ขึ้นมา เขาจะมีความทึบนะคะ เห็นไหมเป็นความจางนะคะ ของตัวอักษรข้อความค่ะ ใครต้องการใส่ข้อความที่แบบว่าปกตินะคะ 100% ก็แบบนี้ หรือต้องการนะคะ ให้จางลงค่ะ อันนี้จะเลือกอยู่ที่ประมาณ 85 นะคะ ทีนี้ค่ะเราก็มาปรับขนาดจัดวางข้อความตรงที่ต้องการเลยค่ะ ปรับข้อความนะคะ ขนาดตามต้องการแล้วเลื่อนมาไว้ที่ด้านมุมขวาล่างค่ะ เสร็จแล้วกดติ๊กถูก ต่อมาค่ะมันก็จะขึ้นเป็น layer นะคะ ข้อความแบบนี้ เราจะใช้ 2 นิ้วนะคะ ลากมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็จิ้มตรงนี้นะคะ ลากข้อความไปจนสุดคลิปเลยค่ะ ทีนี้เลื่อนมาที่ด้านหน้าสุด แล้วจิ้มตรงนี้ค่ะ Keyframe
ก็จะเกิดจุดสีแดงแบบนี้ขึ้นมาค่ะ
แล้วเลื่อนไปที่ด้านหลังสุดนะคะ ทีนี้ค่ะ จิ้ม Keyframe
ก็จะเกิดจุดสีแดงแบบนี้ขึ้นมาค่ะ
เราก็จิ้มตรงข้อความหน้าจอใหญ่นะคะ ไปอยู่ที่ด้านบนค่ะ ด้านบนซ้าย ก็จะได้แบบนี้ค่ะ
มาลองกดเล่นวิดีโอกัน ให้เลื่อนมาที่ด้านหน้าสุด
จิ้มด้านนอก1ครั้ง มาลองกด play ดูค่ะ ก็จะได้ลายน้ำเคลื่อนที่แบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็มาบันทึกกันนะคะ ให้จิ้มตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตั้งค่าตามนี้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วกดส่งออกเพื่อบันทึก เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการทำลายน้ำใส่ลายน้ำในคลิปวิดีโอค่ะ ถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไรสามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้ได้เลย ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับครูไนซ์ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ